ยา
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยได้เสียงร้องไหมเหม
อะไรเราไม่ได้ชื่อหมี
พี่หมุดได้ยินไหม
เด้งได้ยินเหมือนกัน
เรายังไม่ได้ทำท่าทีอ่ะ
ไปกันเถอะเดี๋ยวฉันเคลียร์พื้นที่ของจักรยานฉันก่อนอ่ะขึ้นมาขึ้นมา
พี่นาเรายังไม่ได้ทำท่า
พาไป อยู่ไหนนะ
พี่อานาไหนอะทำท่ายังไง
นี่เหรอ
เฮ้ยใครนั่น
ไม่เขาจะพาน้องไปเลี้ยง
เฮ้ยออกก่อนแป๊บเดียว
โอ้มา
มาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยกดเยี่ยมสิมาลิน
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เอ้ยพี่เผื่อไม่ชี้แต่ที่ของบ้าน
น้องน้องน้อง
ฮะ
น้องเป็นอะไร
ไม่เป็นเลยค่ะ
ไปมี แน่เลยเขาชื่อว่ามีแน่เลย
ของพี่อิมเมจ
ไปกันขึ้นรถ
ขึ้นรถเหรอได้ได้ อ่ะรถยังไม่มีเลยเดี๋ยวเราเสกให้เราเป็นเจ้าหญิงองค์ใหญ่
อ้าว
แล้วก่อน เดี๋ยว
เด็กน้อยตัวเล็กขึ้นรถฉันมา เด็กน้อยตัวเล็กขึ้นมาสิ เออนั่ง
นั่งแล้ว
นั่งเลยไปเลย
เดี๋ยวฉันจะพาไปสร้างบ้านฉันสร้างบ้านแป๊บเดียวฉันเสร็จแล้วฉันเป็นนางฟ้า
นางฟ้าแห่งน่ากลัว
เอาบ้านตรงนี้ไหม
อ่าน ลำ อุ้ยอ่ะ
เอ้ยขอโทษ นี่เราอ่ะ
อ้าวตายทำไม
เอา ไปซื้อรถคันใหม่มาแล้วเรารวยแต่ว่าบ้านเราเอาแค่นี้ก่อนนะโอเค
พี่นาใครเนาะ
ต้องพูดแบบนี้ไม่นั้นคือแบบคลิปเราจะไม่ดัง
โอ้ยเรามาพูด
อย่า
นี่ คนเราปลูกฝักเอ้ยไม่ใช่ปลูกฝักทองไว้ด้วยนะเผื่อกินนะ
อ้าว
แล้วเราก็เลี้ยงไก่เอาไว้ด้วยมันจะได้ออกไข่เดี๋ยวเราทำไข่ดาวให้กินถ้าเกิดมันออกไข่
โอเคครับพี่
อันนี้คือในบ้านเรานะบ้านเราไม่ค่อย
ไปน้องเข้าไป
โอเคค่ะ
สวยเท่าไหร่
มาเข้ามาเลยน้อง
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้กุญแจบ้านกับเธอด้วยนะเรามีกุญแจบ้านเยอะอะเดี๋ยวเราก่อนยังให้ไม่ได้ที
อือหือ พี่ no โอ้ย yes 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 กด yes
ได้แล้วเราให้กุญแจเธอแล้วนะ
โอเค
นี่น้องๆอยู่บ้านก็ทำตัวดีๆแหละ
เอาแบบเตียงเด็กด้วยแม่น้องจะได้นอน
โอ้เตียงเด็กขนาดนั้นเอ้ยน้องน้องน้องลงมาก่อนเดียวเออใช่เนาะ
เตียงมันไม่พออ่ะมันมีแค่2ที่นอน
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปซื้อเตียงเพิ่มให้ไหมแต่ว่าน้องๆชื่ออะไรเหรอ
มารินกับมิลันค่ะ
มารินคนไหนอะ
คนนี้ค่ะ
อ๋อคนเสื้อสีดำใช่ไหมคะ
พี่ชื่อนาจิจ้า
สวัสดีค่ะพี่
ส่วนเราชื่ออิมเมจนะจ๊ะ
จ้า
วันนี้พี่นาจิแต่งตัวสวยไหมน้องๆและพี่อิเมจล่ะ
สวยมาก สวยมากเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อเตียงก่อน
โอเคค่ะ
ไปน้องๆขึ้นไปข้างบนกันเพื่อจะไปอาบน้ำเอ๊ะ อ๋ออยู่นั่น
อาบน้ำ
เอ้าอ๋อน้องเข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวบ้านพี่สกปรกหรอก เดี๋ยวน้องอีกคนไปอาบน้ำรอเลยนะเข้าไปในอ่างเลยนะน้อง
อุ๊ยสบายจัง สบายจัง หนูเข้าไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่นาจิจะรออยู่หน้าห้องน้ำนะ
ค่ะ
เหนื่อยจัง น้องๆอยู่กันสองคนได้ไหมจ๊ะ
พี่แล้ว
น่าจะได้นะ
พี่ โหที่ห้างมีของขายไหม
พี่หนูขอแต่งตัวก่อนนะ
ได้
เอาชุดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่จะไปซื้อผลไม้
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูระหว่างนี้หนูใส่ชุดนอนก่อนนะคะ
โทรหามาดีกว่า
เฮ้ยเสียงอะไรนะฮัลโหล
อันนาพี่ซื้อเตียงเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่กลับนะ
จ้า
นี่เดี๋ยวพี่จะแวะซื้อข้าวให้ไหม
เออได้สิว่าจะไปซื้อข้าวพอดีเลยขี้เกียจไปพอดี
เดี๋ยวพี่ไปซื้ออุปกรณ์มาทำอาหารให้ดีกว่า
โอเคบ๊ายบายตืด
บ๊ายบาย
พี่นาจิคะ
เฮ้ยใครเรียกอะว่าไงน้องมิลัน
หนูลงไปก่อนนะคะ
ได้จ้ะหนาวใช่ไหมพี่ก็เลยห่มพี่ก็เลยเอาผ้ากันหนาวให้เอ้าน้องมาลินก็หนาวใช่ไหม
ค่ะ ใช่
โอเคเดี๋ยว พี่อิเมจจะไปซื้อเสื้อให้
อันนาบอกว่า
เฮ้ยได้ยินเสียงรถสงสัยอิเมจน่าจะมาแล้วนั่นไงว่าแล้ว
อุ๊ย
นั่นน่ะ
ลืมเอาของในรถ เดี๋ยว
มาแล้วเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราเอาของในรถก่อนเดี๋ยว
อือฮึ
ฉันลืมของที่ซื้อไว้ในรถเดี๋ยวฉันหยิบก่อน
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
ฟักทอง พี่อิเมจค่ะ
ซื้อเสื้อมาแล้วเดี๋ยวฉันประกอบเตียงให้ด้วยนั่นเธอ
พี่อิเมจค่
อืม
มีอะไรจ๊ะ
ะ ไหนเสื้อ
อยู่ในกระเป๋านี้จ้าฉันซื้อเสื้อน่ารักน่ารักมาเต็มหมดกระเป๋าเลยนี่เดี๋ยวฉันเอาไปให้เธอเปลี่ยนในห้องน้ำอ่ะอันนารอน้องนอกห้องก่อนนะ
ได้สิเดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้เล่นโทรศัพท์รอละกัน
เออว่ะมันชื่อนาจิฉันถนัดเรื่องนะน้องมาลินเข้ามาในห้องน้ำก่อนงั้นเดี๋ยวเราแต่งตัวให้น้องมาลินกันนะ
ค่ะ
โอเค มาลินเสร็จแล้วออกไปได้เลยนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแต่งตัวให้มิลันก่อน
เฮ้ยสวยจังเลยนะ
ทำไมพูดเหมือนเขาบอกว่าไม่สวยทำไมพูดแบบ
เออจริง
เดี๋ยวแต่งตัวให้มิลันก่อน
เดี๋ยว
พี่ค่ะเดี๋ยวหนูขออ่านหนังสือก่อนนะคะ
เอาให้เหมือนอะไรจะแบบแต่งตัวง่าย
เออได้สิเดี๋ยวพี่ลองไปถามพี่เอเมดดูก่อนนะว่าจะพาน้องไปเรียนสมัครเรียนเลยไหม
โอเคค่ะ
เมด
ว้ายมิลันแต่งตัวอยู่ อะไร เหรอ
พาน้องไปสมัครเรียนตอนนี้เลยไหมแต่เรียน อีก5 วันเรียนอ่ะเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
เออแต่ว่ายังไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราสอนเองก็ได้
เออก็จริงเดี๋ยวเราสอนมารินนะเดี๋ยวเธอสอนมิลัน
เรา ถึงแม้มันจะผิดกฎหมายก็เถอะแต่ฉันน่ะสอนเก่งนะรู้ไหม
ฉันก็สอนเก่งเหมือนกัน
ฉันสอนไม่เข้าใจสักคนเอ้ยฉันสอนเข้าใจทุกคนเลย
ฮะ
ไม่มีอะไร
มารินเดี๋ยวมาเรียนกับพี่ดีกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียเวลาไปเรียนโรงเรียนหรอก
โอเคค่ะ
เดี๋ยวน้องก็ร้องไห้หาพี่อีก
ทำไมมิลันเปลี่ยน ทำไมมิลันเปลี่ยนเสื้อไหม
เดี๋ยวตอนที่น้องป .1 เดี๋ยวน้องไปเรียนที่นู่นนะ
อ่ะได้ได้
ค่ะ
น้องต้องไม่ร้องนะ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นน้องไปหยิบสมุดอังกฤษอยู่ข้างบนน้องไปหยิบไปหยิบคณิต สีม่วงที่น้องถืออยู่น่าจะใช่หรือมั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
น่าจะอันนี้นะคะพี่
โอเคลงมาห้องครัวได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องมานั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เลย นั่งเลยจ้า เดี๋ยวพี่ต้องวางของกระดาน น้องๆจะกินน้ำชมพู หรือจะเอาน้ำเขียวหรือจะเอาน้ำช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตค่ะ เอาน้ำเขียวค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ทำให้ พี่จะวางกับข้าวให้น้องสุดอร่อยอร่อยเป็นไก่ทอด KFC ดีใจไหมได้กินของแพงๆ
ดีใจค่ะ
น้องเพิ่งได้กินครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ กินเลย
กินน้ำนิดนึงดีกว่า
ยำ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 โอ้โอ้เออเออเดี๋ยว อร่อยนะ ขอกินน้ำได้ดี กูน้ำโกโก้อร่อยเหมือนกันนะไหนลองดู
อร่อย
ชาเขียวหน่อยดิกูก็อร่อยเหมือนกันนี่ไหนลองคัพเค้กอยากกินคัพเค้กอร่อยมาก อร่อยเลยเหรอ
พี่ขายกินหมดแล้วค่ะ
กินหมดแล้วเดี๋ยวพี่จะเก็บนะ เดี๋ยวพี่ไปดูข้างนอกก่อนนะมีอะไรแปลกๆวะเฮ้ย ว้าว
ผมเช็ดเท้าหน้า
อะไร
เออจริงจริง <laughs> มาเรียนดู
ยี่
ดูไปละ
ใครเนี่ย พี่อิเมจใช่ไหม
ใช่
อ่าวางเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้ว
พี่เมย์กดเยี่ยมเลยใช่ไหม
มี
หา
กดเยี่ยมเลยเหรอ
ใช
อะไรก็เยี่ยมเลยเออใช่
่
นี่
ใช่ใช่นั่งเลยนั่งเลย
มีเบาะทรายแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีตุ๊กตา
อุ๊ยใครให้น้ำช็อกโกแลตพี่มา
พี่น้องกดเลยนะพี่
กดเลย
เราได้น้ำช็อกโกแลตจากมิลันด้วยน้องมิลันให้น้ำช็อกโกแลตเรามาอร่อยมากกำลังทำเองใช่ไหมเนี่ย
โหทำไม แล้ว หนูก็ได้กินเหมือนกัน
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ ใครจะกินขนมก็กินได้เลย
เดี๋ยวพี่จัดที่เรียนส่วนตัวให้น้องเองนะ
ได้
พอดีพี่ซื้ออุปกรณ์โตมา งั้น
อ่ะพี่
งั้นเดี๋ยว
เล่นข้างบนก่อนนะคะ
แล้วแต่หรือจะนั่งกินอะไรก็แล้วแต่เลยนะ
ได้จ้า ได้ได้ได้เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนนะโอเคไหม
พี่คะอุ้ยมีเตียงสองชั้นด้วย
พี่คะหนูง่วงนอนแล้วค่ะ
อ้าวยังไม่ทันเรียนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเรียนพรุ่งนี้ก็ได้ตอนนี้ไหนๆก็ดึกแล้วเนาะ
ใช่ทุกคนไปอาบน้ำแต่งตัวได้เลย
ตอนนี้สอง ใช่ตอนนี้2
ค่ะ
ทุ่มแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนพรุ่งนี้นะน้อง
ค่ะพี่หนูใส่ชุดนี้ก็ได้นะ
งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำข้างบนก่อนนะ
อ่ะอะไร
เดี๋ยวพี่อาบน้ำข้างบนกัน อาบน้ำพร้อมน้องมาลินด้วย
อาบน้ำข้างล่างดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ วิแล้วข้างในคืออะไรอ่ะ
อาบน้ำข้างบนพร้อมกับมาลิน
ระเบียง
เล่น
มันอาบน้ำได้แค่ข้างบน
เดี๋ยวหนูใส่ชุดกันหนาวด้วยนะ
อุ้ยแกหน้าตาดีนะเว้ย
ครับ
โอ้เตียงสองชั้นใครจะนอนชั้นบน
ให้มิลันก็ได้นะ
โหแต่น้องเป็นน้องนะเธอต้องนอนข้างบนนะ
เอ้ย อะไรเนี่ยเข้ามาตอนที่ฉันยังไม่ได้ใส่กางเกง
ซ้ำ อ้ายเสร็จแล้ว
มีลูกอยู่ตรงนี้ด้วย
หนูอาบน้ำอยู่ค่ะ
ใช่
เสร็จแล้ว
น้องๆไปอาบน้ำได้เลยนะ
หนูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะพี่
ใช่มิลันอาบน้ำเสร็จแล้วเราเห็นมิลันแช่อ่าง
โอเคไปนอนได้เลยนอนชั้นบนหรือชั้นล่าง
งั้นเดี๋ยวพี่ไปปิดไฟก็ได้
นอนได้นะ
เดี๋ยวเราปิดไฟข้างล่างเองนะ
พี่คะหนูยังไม่ได้ใส่กางเกงดีค่ะ
ว้ายตายแล้วมิลันโป๊อยู่
กางเกงในเหรอไม่ได้ใส่กางเกงในเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนูยัง
อ๋อใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้ว
ใส่แล้วแต่กางเกงสั้นมากเลยมองไม่เห็นเลย อันน่าปิดไฟข้างล่างเหรอ
ไหนพี่คะไหนเตียงสองชั้นคะ
ก็อยู่สีขาวสีขาว
ข้างบน ตรงนี้จะ
เป็นแบบสี
เลิศ
หนูนอนแล้วนะคะ
ขาว
อ่ะแล้วเห็นบอกให้มิลันนอนข้างบนสรุปมิลันได้นอนข้างล่างแทน
พี่
ก็ให้มิลันนอนข้างล่างไงเพราะเป็นน้องเดี๋ยวน้องก็กิ้งตกเตียง
เออว่ะมาลินก็นอนดี
แต่ไม่ดิ้นมาก
มั้งไม่รู้อ่ะแต่รู้สึกว่าตอนนั้นตัวขยับไม่หยุดเลย
เมื่อกี้ อ้าวเพื่อนลงเตียงทำไม
เพื่อนอะไรล่ะน้อง
เพื่อนลงตอนน้อง
น้อง
พี่คะ
อะไร
หนูขอไปนอนก่อนนะฝันดีนะ
ค่ะราตรีสวัสดิ์เด้อ
ค่ะ
นอนเลยนอนเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไป
เดี๋ยว
ขับรถ
พี่ไป
เดี๋ยวพี่ไปทำอาหารเช้าให้น้องก่อนนะ
โอเคค่ะพี่นอนเร็วๆนะคะ
ค่ะ โอ้ยแล้วตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วมาทำอาหารเช้าตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ
ค่ะ เออนั่นเลย
ฉันออกมาสูดอากาศเล่นข้างนอกอ่ะ
ฉันก็สูดอากาศเล่นๆ
แต่เราไม่รู้นะว่าน้องหลับหรือยังแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ไม่ต้องอะไรมากหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวค่อยสอนน้อง
เดี๋ยว จะทำ ไก่ทอด KFC เหมือนเมื่อวานตึกตึกตึก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาไก่เราไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ขอโทษขอโทษลืมไป
น้องไก่มีแค่สองตัวเองใช่ไหมลูก
เราไปซื้อพรุ่งนี้แล้วกัน อุ้ยตีหนึ่งหนึ่งนาทีแล้วทุกคน
3แล้วล่ะ
จริงเหรอ
เออสิ ไม่เห็นเหรอทางขึ้นบันไดมีรูปหน้าฉันอยู่ด้วย
เห็นลูกหน้าเธอสวยนี่
เออเลิศ
ขึ้นมาแล้วจ้าเร็วๆ
ขึ้นไปดีกว่าไม่มีอะไรทำ
พี่ขานอนเลยค่ะ
ไปนอนดีกว่าวันนี้วันนอน
โอเคนอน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 เลยเดี๋ยวน้องก็ไม่หลับตามแหละนอนนอน
อ๋อ
ขอ
มี เฮ้ยใครเปิดไฟ
ขอ วี
เอ้ยเดี๋ยวเราดูจนตาเปื่อยหมดแล้วนอนเถอะ
ขอ
เฮ้ย
วี
เฮ้ยเราต้องไปซื้อไก่ทอดให้น้อง
เฮ้ยคอเราแตกหมดเลยนะ
อะไร
ไม่ ผมว่า
ไหนนะ ไปซื้อไก่ทอดละเฮ้ยอย่าไอมาก
ไอเหมือนเบิ้ลรถเลยอะ
เหมือนรถมอเตอร์ไซค์
งั้นเดี๋ยวไปหายาในตู้เย็นให้นะ โอ้ยยาในตู้เย็นก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ
บ้านใครนี่หรูหรูละ
ซื้อยาเราจำได้เราเก็บยาอยู่ที่โต๊ะเอ้ยอยู่ตรงชั้นวางหนังสือ เดี๋ยวนะ
ไปซื้อไก่ทอด
แล้วเราจะได้ให้น้อง
เมื่อ ซื้อไก่เสร็จแล้ว เมื่อกี้เพิ่งแวะเติมน้ำมันไปเมื่อกี้ น้ำมันเหลือ10ขีด
เจอยาแล้ว
20 ขีดเหลือ10ขีดโอ้ยจะบ้าตาย
น้องมิลันตื่นได้แล้วมาเอายาเร็วตอนนี้ตี 3แล้ว
ค่ะพี่
เอายานะ
อยู่ตรงไหน
เอาไป กินยาเลยกินยาเอายาไปซะ
ค่ะ
จ้าเอายาไปเลย กินยาเยอะๆนะเดี๋ยวพี่ถือเทียนให้จะได้สว่าง
ยำยำยำ
กินยาเสร็จเดี๋ยวกินซุปนะโอเคไหมจะได้อันนี้
เสร็จแล้ว หนู
ไม่เปิด
ขอกิน
เฮ้ย เสียงอะไร
หนูขอกินน้ำที่พี่นานาจิตให้ได้ไหมคะ
จ้ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ถือเทียนให้โอ้โห น้องกินน้ำอย่างนั้นน้องไม่เจ็บคอกว่าเดิมหรอน้ำเย็นนะ
ใช่ต้องเอาน้ำอุ่นๆ
ในน้ำอุ่น
สบายๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำโอวัลตินอุ่นให้
ค่ะ
เดี๋ยวน้องนอนรอก่อนนะ
เดี๋ยวหนูนอนก่อน
พรุ่งนี้ก็ต้องเรียนนะแต่ให้มีเรียนเบาๆก็พอ
เรียนเบาๆ
ก็คือ แบบ
What the heck
นิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะ
มิลานทำโอวัลตินอุ่นมาให้แล้ว เมื่อกี้ทำมาให้มาลินด้วยเดี๋ยวไม่แฟร์มิลานกับมาลินมารับเร็ว เอา
อ่า
รับแล้วเหรอ อ๋อมาลินตื่นแล้ว
อืม
เดี๋ยวมิลานมาเอาก่อนนะ เอามิลานรับต่อมาลินอะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคกินให้อร่อยเลยนะ เอ้ยโอนตินอุ่นจะได้กินจะได้ชุ่มคอนะมีร้านสวยมารินด้วย
กินไหมคะพี่นาจี
เสร็จแล้วค่ะ ไม่เป็นไรจ้า
ไปนอนเลยจ้ะตอนนี้ตี 5แล้วเดี๋ยวไม่มีแรงไปเรียน
พี่คะหนูกินเสร็จแล้วค่ะ
กินเสร็จแล้วเหรอจ๊ะไปอาบน้ำหรือจ้า
นอน นอนต่อก็ได้
ใช่น้องจะอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นจ๊ะ
โอ้นอนไม่นอน
น้ำอุ่นก็ได้ค่ะ
เธอไป
ไปอาบน้ำกัน
อิเมจปรับน้ำอุ่นปรับน้ำอุ่น
ไป เดี๋ยวไปปรับน้ำให้ เดี๋ยวปรับให้เดี๋ยว
เออ
อันนั้นใส่กางเกงในเหรอ
ใช่
หนูไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ว้าว
อู้น้ำอุ่น
เอ้ยอย่า
อย่าเพิ่ง
น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยเมื่อกี้เห็นตะเลิดออกมาเชียว
อุ่น
ว้ายน้องมาทำไมพี่ไม่ได้ใส่กางเกงเลย
นะ
แล้วแต่ไปอาบน้ำเลยไป
โอ้ฉันโป๊ขนาดนี้
ไป น้องไปไหน
อาบด้วยอาบด้วยอาบด้วย
อาบน้ำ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 เสร็จแล้ว
อาบน้ำไหมจ๊ะ ไปเลย
เปลี่ยนชุดดีกว่า
อาบเสร็จแล้ว
นี่ได้ชุดตรงนี้
ถ้าพอดีเลยเดี๋ยวเราก็ต้องไปเรียนเดี๋ยวให้น้องๆกินข้าวกันนะ
โอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
เห็นชุดน่าสนใจด้วย
น้องอยู่ข้างบนก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปทำไก่ทอดให้น้องกินโอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูแต่งตัวก่อน
ไก่ทอดหันใหญ่
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ จะที่น้องชอบมากแบบน้องชอบมากจึงแบบ อันตรายมากค่ะ
เดี๋ยวไปเตรียมการเรียนการสอนก่อนจ้า
อันตรายอันตรายอันตราย
เปิดไฟข้างบนก่อนดีกว่ามืดจะตายตอนนี้7 โมงแล้วเดี๋ยวเตรียมอาหารให้น้องก่อนเรียนด้วย
เตรียมให้แล้วตอนนี้
พี่คะวันนี้ต้องใส่ชุดอะไรไปไหมคะ
โอ้โอ้
ไม่ต้องใส่จ้ะตอนแค่ไปโรงเรียนตอนน้องป .1 ก็พอ
พี่อีเมลคะ
จ้า
ตอนน้องป.1 น้องก็ไปได้เลย
หนูลบเสื้อดำได้ไหมคะ
เดี๋ยวเจอ
ตอนน้องป.1 น้องก็ใส่ชุดเหมือนพี่ไปโรงเรียนนะจ๊ะ แต่น้องยังไม่เห็นเลยว่าพี่ใส่ชุดไป
อันนี้ใครอ่ะ
อะไรใคร
ไม่ใช่ตัวละครเรื่อง
พี่อิมเมจทำอะไรอ่ะ
กำลัง หาหมวกใส่อยู่ นะจ๊ะ
คือฉันใส่หมวกตลอดเวลาเลยเหรอ
ฉันไม่รู้เธอจะทำอะไรก็ทำไป
น้องกินแฮมเบอร์เกอร์กับนมก่อนล่ะ พี่เตรียมไว้ให้แล้ว
ใส่หูฟังดีกว่าอยากฟังเพลง
อยู่บนโต๊ะ
นี่ยังโอมเขาออกเพลงใหม่ด้วยนะไฟกลางคืนน่ะ ฟังไหมล่ะ
ฟังสิอยากฟัง
ไอมาเอาหูฟังที่ฉันไปฉันมี2 อัน
ขอกินนมก่อนนะคะ
โอเคกินนมได้เลย วิวดีนะวันนี้อ่ะวิวดีวิวดี
อะไร
ไหนน้องอ่ะ
น้องเชิญกินเลยเอ้ามิลันอ่ะ
นั่นมันที่ของมิลัน เนี่ย
เอา
นั่นน่ะเขียนแล้วความว่ามิลัน
เดี๋ยวมารีตรงนี้พี่เขียนเองพี่ลืมเขียนขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันก็เท่ากันอยู่แล้วให้คนละ2 ชิ้นจะได้อิ่มอิ่ม
ได้ให้น้องเขาคนละ2 ชิ้นส่วนเดี๋ยวเราไปเปิด
โอ้น้องสวยจังเลยยอมผมได้เหรอเนี่ย น้องของพี่
วิ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันสวยจริงๆ
ดูสารคดีสัตว์อยู่ตอนนี้กำลังดูตัวอะไรวะไม่รู้เหมือนกันปีนท่อนไม้
พี่คะใส่รองเท้าด้วยได้ไหมคะ
แล้วน้องอยู่ในบ้านน้องจะใส่ทำไมคะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ดูทีวีอยู่เดี๋ยวพี่ หาการเรียนการสอน
อุ้ยลอยได้ไงอ่ะเมื่อกี้ลอยมารินอย่าออกไปไหนนะเดี๋ยวนี่ลอยได้ด้วยนี่เห็นไหม
แบบอะไรไม่รู้งั้นเดี๋ยวเราเตรียมการเรียนการสอนแล้วกัน
เตรียมด้วย เดี๋ยวเราเอาออกให้ไหมอาหารน่ะอุ้ยแต่มิลันยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเราเอาของมารินออกให้นะ เพราะว่ามารินน่าจะกินแหละขีดจำกัดไม่เราจะลบ
เคเสร็จแล้วไปดีกว่า พี่คะระหว่างนี้หนูขอไปเล่นสนามเด็กเล่นข้างนอกได้ไหม
เอาแล้วแต่มีร้านมากินข้าวก่อนเฮ้ยใครมา
ได้แล้ว ไม่เอา
อย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าอย่าไปเล่นข้างนอกเถอะเดี๋ยวเรามิลันลงมาเอ้ามิลันไปกินเลยไปกัน
ตรงไหนอะคะพี่
อยู่ที่โต๊ะเรียนจ้ะไป
นี่เหรอคะน้องจะ
มาเร็วมาลินไป
น้องก็แต่งตัวเซ็กซี่นะเนี่ย
มาเร็วมาลินไปถ้าจะไปเล่นสนามเด็กเล่นอ่ะไปจ้ะ
จะเหลืออันนี้คือ
นี่แต่ว่าเราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะเราเรียนแค่1 ชั่วโมงก็พอ1 วันต่อหนึ่งตัวสอนเนาะ อันนามา
ไปเข้าไปก่อน
โอเคเสร็จแล้ว
เธอปิดประตูให้หน่อย
ได้
ดีนะเก็บนมไว้กิน
อ่านี่ดูนี่ เร็วๆเอ๊ะ
เฮ้ยใครโทรหา ว่าไงคะ คือพอดีถ้ามีเด็กอายุ4 ขวบกับอายุ6 ขวบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสมัครเรียนนะแต่ว่าอีก5 เดือนเดี๋ยวไป เรียนได้เลยนะจ๊ะ อ๋อค่ะมีเด็กอยู่ประมาณ4 ขวบแล้วก็6 ขวบค่ะเห็นน้องเขาบอกกัน ถ้างั้นพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็ได้นะคะไปเลยโอเคค่ะหนูขอพรุ่งนี้นะคะเพราะวันนี้สอนน้องอยู่ที่บ้านจ้าจ้า เฮ้ยทำไมเขาต้องมาบอก
พี่นาจิคะ
เขียนตัวอักษร
อะอะไรเหรอจ๊ะน้องมิลาน
หนูอยากกินไก่อะค่ะ
ไก่เหรอคือพอดีพี่เบสบอกว่าไม่ให้กินไก่อ่ะเพราะว่าคือไก่มันไม่ได้แล้วอ่ะเมื่อวานกินไปแล้ว
พี่พูดตอนไหนล่ะ
กินไปแล้วเมื่อวานอ่ะ
อุ้ยพี่ทาสีดำเต็มตัวนาเลยพี่ขอโทษ
ถ้างั้น หนูขอกินโอวัลตินอุ่นได้ไหมคะ
เอามันตินอุ่น ไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปทำให้นะ
อะ
นี่น้องเดี๋ยวน้องนั่งตามตัวอักษรกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆัง อ๋อนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวพี่ทำให้
ค่ะ
อ๋อนี่ไงตู้เย็นฉันมองไม่เห็นตู้เย็นเมื่อวาน
โอเคจ้ะ คือ เดี๋ยวมิลันดูกระดานของพี่นะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะพูดพร้อมพี่นะ1
1
2
2
3
3
4
4
พูดพร้อมกันนะคะ1
1
2
2
3
3
4
4
นี่เสร็จแล้ว
พูดกับพี่นะหอนอ
หอนอ
อึงอหนึ่งหนึ่งอะไรคะเอกหนึ่ง
สออสอง
อุ้ยเก่งจัง
สออามอสามสออีสี่สี่เอกสี่
หุย
อุ้ยเคยเรียนมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะทำไมถึงเก่งขนาดนี้เฮ้ยเป็น
ลองบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวเขียนตัวอักษรไทยรอก่อน
เฮ้ยมิลันเก่งนะสี่แล้วก็5 6 7 8 9
5 6 7 6 7มาก
ไหนลองดูสิอ้าวไม่ได้ไม่เป็นไร
อ๋อเอาป้ายนั้นไหม
1 2 3 4 1 2 3 4โอเค5 6 7 8อ่ะพูดนะคะ5 6 7 8
5 6 7 8
พูดพร้อมกันนะ5 6 7 8
5 6 7 8
อันนี้คือ1 2 3 4
หออา
หาหาโทห้าหอโอกอหกจอเอะบอเจ็ดปอ
จอเอดอนะ
จอเอดอเจ็ด
ปอแอดอแปด
อุ้ยเก่งนะ เหมือนว่าโดนสอนมาแล้วอ่ะ
อ่ะทั้งสองคนอ่านในป้ายพี่พร้อมกันนะ1 2 3
1
2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ
เจ็ดมาจากไหนเจ็ดมาจากไหนทำ6 7 6 7
<laughs>
อ่ะอันต่อไป
6 7 8 9
อะไรคะ10โอเค
เลิศมากลูกตบมือ
ตบมือเมื่อกี้ลืมตัวตบมืออะไรอ่ะมวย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 ลาก่อนแต่ไม่ได้ลาค่ะไม่ได้ลา
พี่ทำอะไรของพี่อ่ะ
แล้วโทษทีโทษที
มาอ่านกอไก่ถึงยอหญิงก่อนนะคะ
โอเคพูดพร้อมกัน
ขอไข่
เฮ้ยพอ
อ่าน
เดี๋ยวพูด
1 2 3
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองู
จอจาน
ชอชิงชอช้าง ซอ
อโซ
โซ
ชอเชอยอผู้หญิงดอ
ชอ ยอผู้ เฮ้ยอย่ามันไม่มี
เฮ้ยแล้วมาดองมาดออะไรเนี่ย
เฮ้ย
นี่แล้วก็
ไฟ
หรือว่าน้องเรียนก่อนหน้านี้แล้วมัน
ไฟ มามามา มาเติมไฟกันจ้า เติมไฟกันหน่อยจ้า
กันหน่อยจ้า
ใจเย็นใจเย็นอ่ะ นายอย่ากดนะ
อะไร
พี่แบตน้องจะใกล้จะหมดแล้ว
เร็วๆ What the go What
เอา สลับกัน
ซีอารากี
เดี๋ยวพี่ชาร์จอันนี้ก็ได้
น่าสงสารมาก
ไม่เป็นไร
มันชาร์จไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวจะให้มิลันอ่านนะรออะนอลัน
ให้น้องเรียนแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะน้องเรียนมากี่ชั่วโมงแล้วนะ
ลัน
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ
ลันรัก
ดูนาฬิกา
ทำไมมันค้างอ่ะ
น้องเรียนตั้งแต่8 โมงตอนนี้
อ่ะ
12
เดี๋ยวอีกสองคำนะน้องมิลันพูดพร้อมกันลัน
อันนั้นนี่ ค้าง
ฮะมีค้างเหรอ
ไม่เป็นไร
Oh my god
มิลันพูดพร้อมกันนะลัน
ลาน
ลัก
ละ
รออะนอ
ลออะนอ
ลัน
ลาน
รออะกอรัก
รออะกอรัก
โอเคเก่งมากเลยนะ อ่ะให้น้องพูดคนเดียวบ้าง
หมดแล้วขนมปังอร่อยมาก
เอ้าน้องไปทำไมตรงนั้น น้องจะไปล้างมือ
ไม่หนูอยู่บนเก้าอี้ค่ะ
หืม
บนเบ็ด
หรือเปล่า น่าจะแบบ
พี่เมฆบนเบ็ด
อ้าว มารีไปชาร์จเลย ไม่เป็นไรนะมิลัน
ปูสูดูยูงู
อยากดูพี่เมย์เล่นนะ
ฟู หู ฝู ฟ
พี่เมย์อยากดูพี่เมย์เล่น
ูหรือ ฝู
อยากพากย์เสียงของให้อยากพากย์เสียงให้พี่อิมเมจอะ
ไม่ได้นะลูกเอ๋ย
ไม่ได้ ไม่ได้
คนละเสียงนะมาลินอ้าวมิลัน มิลัน กินเหล้าทำไมข้างหลัง แอบกินไม่ได้นะลูก
หนูไม่ได้กินค่ะ ทำไมไม่ขยับเลยอ่ะ
อ้าว มิลันเป็นไร
เฮ้ยไปสมัครเรียนไหมพรุ่งนี้
ไม่ได้อะครูบอกว่าอีก5 เดือนเพราะเขาเปิดเทอมไปแล้วมันจะอยู่ดีๆมันเข้าเรียนไม่ได้นะ
เออใช่ก็แค่ ไปสมัครเฉยๆและอีก5 เดือนก็ไปไง
มันก็สมัครให้เราตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็น่าจะใช่
พี่ขา
รอ EP 2ไหม
พี่อิเมะขา
ได้จ้ะ EP 2
บ๊ายบา
บา
ยปิ
ย